เรื่องต่อไปครับ ส่งมาจากคุณหนุ่มนปขในชื่อเรื่องว่าเมียจอมฉลาด เรื่องเมียจอมฉลาดเป็นอย่างนี้ครับ กระทาชายในจุนแอบไปซื้อกรงนกหัวจุกพร้อมทั้งนกมาตัวหนึ่งราคาพันห้าร้อยบาท หิ้วกลับบ้านด้วยความสบายอารมณ์ พอมาถึงบ้านคุณเมียก็ถามว่าซื้อมาเท่าไหร่นะพี่ คุณสามีไม่กล้าบอกความจริงนะครับก็บอกโอ้ยห้าร้อยบาทเองละครับเหตุการณ์ก็เป็นปกติอยู่หลายวันผ่านไปก็มีนักเลงนกกรงผ่านมาเจอเห็นนกสวยเสียงดีก็เลยเข้าไปถามขอซื้อนกตัวนี้พันห้าร้อยบาทขายไหมครับคุณเมียได้ยินก็ดีใจคิดว่าผัวซื้อมาห้าร้อยเราขายได้ตั้งพันห้าร้อยกำไรเห็นเห็นก็รีบตอบตกลงเลยนะครับขายจ้าขายเอาไปเลยจ้ะตอนเย็นล่ะครับคุณผัวกลับมาบ้านไม่เห็นนกก็ถามถึงเมียนี่แม่ไอ้หนูนกฉันหายไปไหนเนี่ยโอ้ยฉันขายไปแล้วล่ะพี่พี่ซื้อมาห้าร้อยฉันขายได้ตั้งพันห้าเก่งไหมพี่กำไรเห็นเห็นเลยตั้งพันหนึ่งแน่